สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา ใส่ปุ๋ยต้นกระท่อมกันนะฮะ อันนี้แอดก็ ลองเปลี่ยนปุ๋ยดูนะฮะ นะฮะอันนี้ก็ก่อนฝนตกนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆก็ดูไว้นะฝนก็กำลังจะตกแล้วนะฮะ อันนี้อ่ะ อันนี้แอดก็ ลองเปลี่ยนปุ๋ยใหม่ดูฮะ ทางร้านเขา แนะนำแอดมาให้ลองใช้นะฮะ เขาบอกว่าอันนี้จะเพิ่ม ให้ยอดกับใบแตกดีนะฮะ อันนี้เป็นปุ๋ย อินทรีย์นะฮะ เดี๋ยวแอดจะทดลองใส่ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะฮะ ว่า ใส่ปุ๋ยอันนี้แล้วจะแตกดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวแอดจะลองใส่น้อยๆดูก่อนนะฮะ เพราะแอดก็ ยังไม่เคยใส่เหมือนกันนะ เนี่ยนะ เม็ดเขาก็จะออกดำๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ เนี่ยทางร้านเขาก็แนะนำแอดมานะฮะ นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวแอดก็จะใส่ เนี่ย ล้อมต้นเขาแบบนี้เลยนะ ใส่ก่อนฝนตกก็ดีนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำ เนี่ย เนี่ยฮะ เพื่อนๆก็ใส่ห่างประมาณสักศอกหนึ่งนะ จากต้นเราให้ต้น เขา เอารากออกมาหากินเองนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยเพื่อนๆก็โรยห่างๆประมาณสักศอกหนึ่งนะ ล้อมต้นเขาไว้นะ อันนี้ก็ เนี่ยนะ เดี๋ยวแอดก็จะใส่ ปุ๋ยโซนนี้ให้หมดเลยนะฮะ แอดก็จะใส่ปุ๋ย อินทรีย์นะฮะ ที่แอด ได้มาใหม่เนี่ยฮะ เห็นเจ้าของร้านเขาบอกว่า ใบมันจะแตกเยอะนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่า ใบชุดนี้จะแตกเยอะหรือเปล่านะฮะ เนี่ยฮะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันไว้นะฮะ ใบก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์นี้ไปแล้วว่าใบมันจะแตกเยอะขนาดไหนนะ ประมาณนี้เลยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน เดี๋ยว มีอะไรจะอัปเดตเรื่องปุ๋ยนี้เดี๋ยวอาจจะ มาถ่ายลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะฮะ เดี๋ยวแอดขอลองใช้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะมาบอกต่อว่า ดีหรือไม่ดีนะฮะ เนี่ยนะ ประมาณนี้เลยนะ นี่เลย นี่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้ไม่พลาดกันนะฮะ วันนี้ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะมามืดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็ขอตัวใส่ปุ๋ยให้เสร็จก่อนนะฮะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ